มาทำบ้านกระต่ายตามผลโหวตกัน ครั้งนี้มาในรูปแบบบ้านสมุดพับๆ ขายโบชัวร์เลยทุกคนว่าไหม หน้านี้เราจะเอาไว้เล่นแต่งตัว พอน้องกระต่ายตื่นขึ้นมาก็มาแต่งตัวกันก่อน ส่วนอีกหน้าเป็นห้องครัวเอาไว้ทำอาหาร มีตู้เย็นไมโครเวฟ แล้วก็โต๊ะทานข้าว ใครอยากทำไว้เล่นบ้าง เตรียมกระดาษมาทำกันเลย ใช้กระดาษแข็งหรือกระดาษวาดรูป วัดขนาดตามต้องการเลย อย่างของเราทำห้าคูณห้าเซน ยาวเรียงติดกันสามหน้า แต่ใครจะทำมากกว่าสามหน้าก็ได้นะ ก็ทำยาวต่อไปได้เลย เราก็จะได้ห้องมากขึ้น พอเราวาดฉากบ้านทั้งหน้าและหลังเสร็จแล้วก็พับทบไปมา แล้วก็มาทำของตกแต่งกัน พวกประตูต่างๆ เฟอร์นิเจอร์ที่เราจะทำเป็น pop-up ใครออกแบบไว้ว่ามีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง ก็วาดไปได้เลย แล้วต่อมาก็มาวาดของใช้ของน้องกระต่ายกัน มีเสื้อผ้า กิ๊บติดผมของแต่งตัวต่างๆ รวมถึงอาหารด้วยนะ เพราะว่าเรามีห้องครัวด้วย และนี่ก็เป็นสีกล่องที่เราใช้ระบายบ้านกระต่ายหลังนี้นะคะ สีสดมาก เนื้อนุ่มระบายง่าย ผลงานที่ได้ก็ออกมาสดใส ใครอยากให้เราทำบ้านอะไรต่อ คอมเมนต์โหวตกันมาเยอะๆนะ